กิมจิแบบฉบับง่ายๆของพ่อบ้านญี่ปุ่นได้ผักกาดขาวมาหัวเบ้อเริ่มเลย1หัวพ่อบ้านเลยจะมาลงมือทำกิมจิให้ดูกัน วัตถุดิบก็มีตามนี้ทำไม่ยากแช่ตู้เย็นไว้แค่2ชั่วโมงก็กินได้ละจะใช้ผักกาดขาว600กรัมทำการหั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดกิมจิเนี่ยก็มีอยู่หลายสูตร สูตรของแต่ละบ้านแต่ละครัวเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไป วัตถุดิบส่วนผสมที่ทำกิมจิก็เช่นกันแครอทหั่นเป็นเส้นยาวใบกุ้ยช่ายหั่น70กรัมต้นหอมญี่ปุ่น1ต้นหั่นให้เรียบร้อยกระเทียม7กีบขิง10กรัมไม่มีที่ขูดจะเปลี่ยนมาปั่นแทนก็ได้ ส่วนขิงถ้าไม่ชอบกลิ่นแรงๆก็ไม่ต้องใส่เยอะพริกป่นเกาหลี30กรัมแอปเปิลเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้ล้างปอกเปลือกนำไปขูดเช่นกันกิมจิเนี่ยนำไปทำเมนูอร่อยๆได้อีกหลายเมนูกินคู่กับหมูย่างซุปกิมจิผัดใส่หมูหม้อไฟข้าวผัดกินเป็นเครื่องเคียงมีแต่เมนูอร่อยขูดขิงกระเทียมแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาผสมกิมจิกันเลยผงนัวเนี่ยก็ใส่ตามชอบฮอนดาชิ2ช้อนโต๊ะเกลือ10กรัมน้ำตาล10กรัมเทส่วนผสมทุกอย่างลงในผักและเตรียมคลุกเคล้ากันเลยนวดนวดจนเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยเข้ากันตอนนวดเนี่ยก็เริ่มได้กลิ่นความหอมแล้วส่วนผสมเนี่ยก็จะค่อยๆซึมเข้าเนื้อผักนวดเสร็จเรียบร้อยก็ขอชิมก่อน1กลุ่มพ่อบ้านบอกอร่อยเลยขอชิมด้วยคนจากนั้นก็นำกิมจิมาใส่ลงถุงไล่อากาศออกก่อนมัดปากเตรียมเข้าตู้เย็นกิมจิของพ่อบ้านเนี่ยแช่ไว้ในตู้เย็น2ชั่วโมงก็สามารถนำออกมากินได้กิมจิที่ได้เนี่ยก็จะมีความกรอบของผักแต่ถ้าแช่นานเกิน2ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนเนี่ยก็จะอร่อยรสชาติซึมลึกยิ่งขึ้นหลังจากแช่ประมาณ1ชั่วโมงพ่อบ้านก็นำออกมานวดนวดก่อน1รอบและหลังจากแช่กิมจิในตู้เย็นครบ2ชั่วโมงแล้วเปิดกิมจิออกมาสีสันก็จะน่าทานแบบนี้เลยกลิ่นกิมจิก็หอมมากๆพร้อมตักเสิร์ฟพร้อมทานแล้วพ่อบ้านจะชิมกิมจิฝีมือตัวเองให้ดูกันเลย
อืม อร่อย
เปิดแล้วกินไม่หมดก็ใส่แช่ในตู้เย็นต่อรสชาติก็จะอร่อยยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งเมนูที่บ้านเราทำประจำและชอบกินกันมากก็คือหมูผัดกิมจิเมนูง่ายๆใส่หมูใส่หัวหอมใหญ่ใส่กิมจิปรุงรสนิดหน่อยก็อร่อยเลย